สุกอยู่แล้วล่ะนี่
โอ้
จักหน่อยก็มากินข้าวนำกันแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ อ่อมใส่ผัก
โอ้หอมแท้
ธรรมดา
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเด้อครับเด้อ มื้อนี้ พ่อป๋อมเพิ่นเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่อยู่ มันแต่เช้าเทิงฝนก็สิตก ไปอ้อมรั้วอ้อมหยังไก่อยู่
ไก่เข้าฮั้วเข้าสวนเพิ่น
ตอนนี้ ผมเลยสิได้เฮ็ดกับข้าวท่า มื้อนี้ว่าสิเฮ็ด ไอ้อ่อมหมูครับพี่น้อง อ่อมหมูรวม มีรวมทุกอย่างของหมู
จ้ะ
แล้วก็อ่อมหมูใส่ผักขาพี่น้องนี่ สิอ่อมใส่ผักขา
อืม
กับต้นหอมบัว กับใบมะระนิดนึง
จ้ะ
แต่เครื่องเทศก็สิมีพริกสดก็มีกระเทียม มีใบมะกรูด มีตะไคร้ครับ ไอ้ สี่อันนี้ผมสิตำใส่กัน
อืม
ตำพอมันแตกๆนี่แหละพี่น้อง แล้วเราก็สิมาคลุกๆแล้วเฮ็ดอ่อม ครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ฝนตกออกไปไสบ่ได้เนาะ
เอ้ยมืดหมดเลยพี่น้อง
เป็นหยางเด้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้อ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังรินอยู่ดอก แต่ว่ารินปรอยๆก็เลย
จ้ะ จ้ะพอส่ำเหนียวจักจั่นนี่ล่ะ
ก็สิได้เฮ็ดตากฝนไปก่อน เทิงย้านฝนอยู่ดอก แต่ว่าถ้ามันหนักก็สิได้ โจมไฟโจมหยังเข้าใต้ล่างเรือนเลย เข้าในเรือนก่อน แต่ว่าตอนนี้เบิ่งอาการอยู่พี่น้อง เพิ่นก็คือจั่งอยากตกบ่ตก อยากตกบ่ตกอยู่นี่ล่ะ
แต่ว่าเป็นตาตกแรงไปหน้าอยู่ดอกเบิ่งทรง
ครับพี่น้อง เครื่องเทศผมก็สิตำพอมันแตกๆเด้อพี่น้อง สิบ่ตำให้มันละเอียด สิตำพอแตกๆพอได้ยำนี่ล่ะ
ต่างผักกลับเบิด
ก็สิเป็น คัน มันเป็นสูตรเด้อพี่น้อง สูตรเฮ็ดกับข้าวแต่ละคน มันก็สิเป็นสูตรนั้นสูตรนี้สูตรไผสูตรมันล่ะ แต่ว่าเฮ็ดออกมาก็ ให้มัน
แซ่บคือเก่า
บ่มีกลิ่นคาวอันดับแรก ถ้าบ่คาวนี่ เฮ็ดจั่งใดก็กินได้พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินได้ แต่ว่า ถ้ากับข้าวถ้าเราออกกลิ่นคาวหลายมันกินบ่ได้เลยพี่น้อง
แม่น
คนที่เขาเจ้าบ่เคยกินนำเราน่ะเขาเจ้าสิกินบ่ได้ ก็สิเอา นี่มาลงเลยพี่น้อง นี่ ครับ ฝนก็สิไล่ผม เดี๋ยวผมสิฟ้าวเฮ็ด เพราะว่า ถ้าเพิ่นไล่มามันเอาบ่อยู่ นี่พี่น้อง
จ้ะ
นี่ เราก็สิเอาหมูลงเลย หมูที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ไปซื้อมาหว่างเช้านี่ล่ะ นี่ เฮาสิคลุกจั่งซี้เลยเอาปรุงตอนนี้ผมสิฟ้าวปรุงพี่น้องเพราะว่าฝนตก
กำลังสวดๆมาพี่น้อง
แล้ว กำลังสวดใส่ผมแล้ว ปลาร้า โอโนะ น้ำปลานิดนึง เกลือครับพี่น้อง นิดเดียวพอ ผมจะได้เข้าไป โฮมเดี๋ยวผมเฮ็ดไอ้นี่ก่อน
มันบ่เป็นตาตากปานใดเดะพี่น้องฝนเดี๋ยวนี้เนาะถ้าเป็นไข้เป็นหวัดมาสิว่าเป็นแต่แนวเดียว <laughs>
เพราะว่า มันเป็น แม่น นี่ครับพี่น้อง เราสิคลุกเข้ากันก่อน แล้วตอนนี้เราสิได้เอาไปตั้ง หม้อพอให้น้ำเพิ่นขึ้นมาก่อนนิดนึงเราจั่งสิเติมน้ำแล้วก็ เอาผักใส่กัน
ค่ะอ่ะพี่น้องจั่งมาเบิ่งนำกันเป็นจั่งใด
ครับพี่น้อง นี่ ปิดหม้อไว้เลยพี่น้อง ครับ
เพิ่นละอุในนี่เนาะ
ครับผม
จ้า จ้ะ พี่น้อง ฝนตกพู้นน่ะเปียกเบิดเลย ว่าหั้นพากันแล่นหนีฝน <laughs> แล่นหนีฝนเข้าข้างใน
เละหมดเลยพี่น้อง นิดนึงนี่ได้เข้าไป หักผักอยู่ข้างในนี่พี่น้อง
จ้ะ
นี่ เอาปล่อยมันไว้จั่งซี้แหละผมว่ามันสุกอยู่แล้วล่ะนี่
โอ้
ตอนนี้ก็น่าได้แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเยี่ยมเนาะวันนี้
ฝนตกจื้นแฉะเลยจ้ะ
ชิมพอดีละ เอา
เพิ่นไปเก็บ
พอดีแล้วพี่น้อง
เพิ่นสิไปเก็บหยังเพิ่นคือ <laughs> พายกะต่าน้อย
พอดีแล้วพี่น้องตอนนี้
จ้ะ
ใส่ผักแล้วก็สิจักหน่อยก็มากินข้าวนำกันแล้วพี่น้องตอนนี้ เพราะว่ามื้อนี้ทุลักทุเลแล่นเข้าแล่นออกอยู่ ใครแต่ไฟเพิ่นบ่ดับ เฮ้ยฝนแหมพี่น้องมันมาแต่เช้าแหละแต่มันบ่มัน ตกๆหยุดๆแต่ว่ามื้อนึงนี่ตกบักแรง ประมาณ 10นาทีพู้นล่ะเนาะแม่เนาะ
แต่ว่า อันเมื่อคืนก็เสียงมาเที่ยหนึ่งอยู่กับขอนสิแตก
นี่พ่อปอม
ทางแรง
เพิ่งคั่วไก่คั่วเป็ด
พ่อใหญ่
ครับสวัสดีแล้วครับ
แล้วมื้อนึงนี่
ว่าสวัสดีสวัสดี มื้อนี้ไปหน้าหัวกะลงขึ้นมาวันนี้ครับฝนก็มาพอดีวันนี้เฮากินจักสิสุกบ่สุกที่นี่ก็ได้
สุกสุกพ่อใหญ่สุกแล้ว
สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว
แต่ว่าที่แน่ๆมื้อนี้นี่มีสิทธิ์สิได้ไต่อึ่งเผาเด้อมัน
แม่นพ่อถ้าสภาพมันสิพี่น้องเบิ่งตอนนี้น้ำมันเริ่มหงแล้ว
ก็เบิ่งแล้ว ฟังข่าวแล้วว่ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
18หรือ19
เขาเจ้าว่าฮอดวันที่21ดิ
เด้
พายุบ่พ่อ
พายุเข้านี่
ฮอด21
เบิ่งแล้วเมื่อคืนนี่เบิ่งดึกๆเบิ่งสุดช็อตข่าวสุดช็อตข่าวนั่นน่ะ
เออ
ว่าฮอด เริ่มแต่มื้อนี้ละ
อืม
มันสิต่อเนื่องกันมาหลายอยู่ดิ เอ้าเป็นจังไดก็แล้วแต่ละครับดินฟ้าอากาศเฮา
เบิ่งพี่น้องเบิ่งรอบข้างเลยตอนนี้ตั้งแต่เช้าแหมพี่น้อง
<laughs>
มันสิหยุดตกหยุดตกเนาะ
เบิ่ง เด้อพี่น้อง
แต่ว่านี่มันเป็น ไหนเป็นคล้ายๆคือฝนเข้านี่เนาะ เป็นครึ่งอยู่ครึ่งอยู่จังไดเลย
มันเอาเมื่อวานนี่เอาคักขนาด บ่แดดปานใด
อันนี้อย่า ไม่สวนไปกวนญี่ปุ่นนะครับบัดนี้บ่เห็นหูเด้อมื้อนี้
เอาพี่น้อง เดี๋ยว สักพักไปกินข้าวนำกัน
ครับ
จ้า
เอาครับพี่น้องเนาะกินแล้วอยู่กันแล้วเด้อครับบัดนี้ อาหารเป่าอยู่
อาหารว่าง อาหารเปล่า
นี่ละกินข้าวแล้วนี่ผมนี่
ฝนตกเด้อพี่น้อง
ผู้ใดสินอนก็นอนโลดผมบ่นอนหรอกมื้อนี้ผมฮู้แล้วว่า บรรยากาศมันเข้าแล้ว
นี่พี่น้อง
โอ้
อ่อมใส่ผักขา กับใบมะระ
โอ้หอมแท้
หอมเข้ากันนี่ผมว่า
หอม
ครับ
แซ่บเด้อพ่อใหญ่
อ่อมหมู
อ่อมหมูพ่อใหญ่อ่อมหมู
ชิมมันกันเด้อครับบัดนี้
หมูดิบ่แม่นหนูจ้า
อ่อมหมูร่วม กินข้าวตอน วันฝนตก
บรรยากาศดีๆเนาะ
ฝนก็คือจัง สิเต็มใจตกบ่ดอก
เจ้าคือสิตกอยู่ดิ บ่มันคือละตกแล้ว
แต่บ่ทันแห้งค่ะ
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยสุขสุขคนเด้อครับบัดนี้ เขากินน้ำทานกันเลยเกิน ไปใส่มาใส่ก็จังว่ากัน แล้วกินเฮาก็จังซี่ล่ะครับมื้อใดเฮาบ่ได้หาปูปลาน้ำเบิดแล้ว <laughs> บ่ได้ไปอีกครับช่วงนี้ จำน้ำสดน้ำ
บ่แน่เลยเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยเรามื้อนี้ ย่านหนาวแล้วล่ะ
แต่อากาศมันแบบ มันสิบ่ตกต่อเนื่อง
มันสิเป็นแบบว่ามาเป็นบาง
แม่นครับ
มันบ่ทันได้เข้าแท้ <laughs> กำลังเริ่ม
วัน หนึ่งจนเปียก
ฝนตกรินกินข้าวแซ่บๆเด้
เพราะว่าหัวขมาได้ฝนก็ได้ มาวันนี้คนก็จะได้เฮ็ดให้นาล่ะครับตรงแล้วว่า
อืม
มันสิเล่นหนักกับบุญเดือนหกอยู่เด้ คือหลายปีแล้วเพิ่นก็บ่ได้เอาเที่ยวบุญเดือนหกก็ได้ ทีนี้ว่าเอาเด้อครับเด้อแต่ว่าก็บ่แม่นสิว่าบุญใหญ่ครับปานใดดอก
เป็นประจำปีเพิ่นซื่อ
ก็ธรรมดา ถ้ามื้อผมว่านี่ฝนนี่สิตกคักเลยล่ะ
ตกใส่บุญ
ตกเลย คือบุญเดือนหกนี่ฝนตกเลยทูเที่ยวเลยขนาดแรงๆก็ตกเลย
เคยอั่นมีอยู่เป็นสาวส่ำน้อย ตกอย่าว่าน้ำล้นที่ต้นแดนนี่แหล้ว
แล้วบุญแล้วมาหาจับปลาไตอึง
เต็มหมดน้ำ จาน บอกว่าจะเฝ้าเมียวะ มันใหญ่เขาแล้วเห็นบ่บาด อายุใหญ่เขาเลยบาด จำไต่ทางพุ่นละ เอาไต่ทางพี่ละ
อือฮึ
เนาะทั้งบ้านพี่บ้านน้องเขาก็สิ ป้าฝนก็ตกเลยเนาะบ้านอย่างนึงแห้งก็สิได้ไต่อึ้งพุ่นละ
หลายหม้องแล้วเดะพ้อเขาไต่อึ่ง
นั่น
แต่ ฝั่งเราเนี่ยยังยอแยะๆอยู่
แต่ว่า
กินข้าวครับยาย
ฝนนี่ก็กระทบคล้ายๆว่าตกเพราะท่านนี่แห้งทั่วไปดอกไป
มันคือจั่งสิแรงอยู่พี่น้อง
แล้วฝนอยู่บ้านเฮานี่ช่วงนี้บ่ทันดีปานใดดิ อันดีๆนี่คือว่าเฮ็ดเขาเฮ็ดนาแล้ว ช่วงเขากำลังจะออกดอกออกห่วงนี่ ดีโพดดีบาด ดีเอาไว้ท่วมไปเลย
ฝนนะ
ว่ามันดีว่าแบบนี้ดีอีหลีดีแบบว่าตกหมดคือหมดมือหมดเว้นบ่เซาอะนะ บางทีมันก็ท่วมนี่มัน ท่วมเสียหายเลย ไปช่วงนี้บ่ทันดีปานใดดอก กับพอได้เฮ็ดได้ทำนะ แล้วก็น้อยแล้วเขาของงามแล้วเขาของออกห่วงกำลังสิออกห่วงนี่เขากำลังมานอยู่นี่ แม่นละบาด จักมาใส่แนวพายุซ้อนกันมาแล้วมัน
หมู่นาคุ้มก็ใจบ่ดีแล้วบัด
ไอ้เนี่ยเขาเจ้ามีต้นมะขามเนาะซุมื้อเนาะ แต่ก่อนนี่จอกมานี่รวมเลยดิ ตั้งหลวงยังมันก็ซอยดีอยู่ดอกกัน เพียงว่าได้คือบากระแรงเขาเจ้าก็ โอ้ปีกายนี่สูบน้ำนี่ปีกายแม่นบ่
อืม
สูบน้ำเข้านานี่นะ
ก็สูบน้ำ
สูบจากห้วยออกนี้เราไม่ได้สูบบ้านเฮาแล้ว
อืม
สูบหม้องอันห้วยท่าตูมแหมสูบ
อ๋อ
ลงซีสูบห้วยลงซี
นั่น ที่ว่าน้ำท่วมอยู่โกสุมนี่นะ
แม่นแม่น
แม่น
ทางนี้เตรียมแล้ว
บ่เตรียมจังได๋มันเอาบ่อยู่ <laughs> มาหยังอีหลีอะ
สูบห้วยลงซี
พอมีแต่บัก ใหญ่ๆดิพอเม็ดพุ่นนี่ พอร้อยพุ่นนี่ อยู่เอาคือพอมันขนาดสูบอย่างเดียวยังซอยได้เนาะเพื่อเปิดพอสามนี่ <laughs> มันไปดินละ เขาเจ้าก็ต้องระบายสิละบ่ทันมันดี มันสิบ่ทันบ่แม่นหยังดอก ถ้าผู้บ่รับบ่มันมื้อนี้เนี่ย อากาศให้เด้ครับ <laughs> อากาศนอนเลย
มันก็ แล้วแต่เนาะพ่อผู้ใดมีเวียกก็มันก็เฮ็ดเวียกได้ง่ายแหน่เพราะว่ามันบ่ร้อน
ซุมื้อเขาเจ้าเฮ็ดงานบ่ตากฝนเด้ แปลกขนาดเด้
ฟ้าลง
แม่น
เนาะ
แม่นเจ้าย้าน
ขนาดงัวควายยังถูกเนาะ
แม่น
มันยังบ่รู้จักความบ่รู้หยังครับ
บ่แล้วตกกระสร้างแล้วกินหญ้าอยู่หั่นแหละเนาะ
แต่ลิโตนอยู่เดะเนาะแม่ลูกเนาะ
ก็รู้ตัวครับ
ลูกคาท้อง
ช่วงนี้ ผู้ใดทำใดทำหนึ่งก็ เนาะให้ save เจ้าของ
แต่ว่าคันฝนจั่งซี้ คงสิบ่เป็นหยังดอกคันผู้ใดกล้าแข่งก็แข่งไป คือว่าฝนพายุนี่สิบ่มีฟ้าร้องปานใดดอก
อืม
แต่คันฝนธรรมชาตินี่ โอ้ ฮ้องแรงโพดทั้งเหลี่ยมแรง
เหลี่ยมซื้อไข่เดะมันเปียปาเปียปานี่นะ <laughs>
พ่อใหญ่รามสูร กับแม่ใหญ่เมขลา
เพิ่นไล่หยอกกัน
เพิ่นผิดกัน
เบี้ย
เพิ่นหยอกกันติ
<laughs> เพิ่นผิดกัน
<laughs> ไว้ผิดกันแล้วก็สิมาลงกับอั่น มนุษย์มนานี่นะ
ครับ แกงหยังแหน่แกงขวัญแกงหอกบ่
เจ้านั่งอยู่ข้างรองสิเหลี่ยมแห้งผมแดงกว่านี้บาดนึง เหลี่ยมมันพูด
แกล้งก็แกล้งไปทางอื่นใครอยู่ดีแกล้งมาลงใส่มนุษย์มนานี่
แต่ว่าโดนไปก็บ่เป็นหยังดอก ที่แห้งแต่ช่วงแรกซื่อดอก ห้องได้ยัน แต่เข้าพรรษา พระเจ้าเข้าพรรษาแล้วพระเขาเจ้าจำศีลแล้วนี่สิบ่แห้งนี่สิพอดีเด้ มันตกแห้งก็สร้างฟ้าก็สิบ่ฮ้องแห้งขนาดนี้
อืม
ฮ้องแบบว่าคนไปได้นะ
อ่า เป็นจั่งใดพ่อใหญ่กินข้าวฝนตกห่ำ ตกริน
<laughs>
ได้บรรยากาศอีหลีเด้อพี่น้อง
เรียบแล้วครับ มันกำลังดำเข้ามาอีกแล้วครับเนี่ย ฝนอันนี้สิทะเลาะเด้
เพื่อนทะเลาะบ่เลิก
แม่นส่วนมากยามคนนอนก็นอนนำดิบัด เคยเห็นดูแล้ว เพิ่นสิพาเล่นยามเว้นก็คักว่ายามมื้อแลงคือจังสิบ่มีอีกเด้ <laughs> ตื่นมื้อเช้าเอาอีกบัดนี้เนี่ยฝนอันนี้สิเป็นแบบนี้ เอา เขากินน้ำอิ่มแล้วก็เรียก สิไปทางไหนทางไหนเด้อครับพี่น้องเฮา จังค่อยติดตามมึงอีกต่อไปเด้อครับ แต่สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้จะได้หาหยัง มันก็กินข้าวพี่น้องมึงไม่รู้ก็ ขอโทษขออภัยเด้อครับผู้ลางคนก็สิว่า มีแต่กินแล้วจึงบ่หาบ่แม่นเพราะว่าเฮาก็มื้อใดบ่ได้หาเฮาก็บ่ได้หา บ่แม่นว่าหาซุมื้อคักหลาย บางทีเฮามื้อหามาได้มื้อนี้มื้อรุ่นเฮา บ่ได้ไปหาเฮาเก็บไว้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็คือจังซี่ล่ะ ช่วงนี้ก็ไปบ่ทันเลย แล้วบัดนี้ก็ซ้อมมึงอากาศดินฟ้าอยู่ครับเพราะว่าดำมันมืดก็มาอีกแล้ว
แม่นฟ้าไหม้ฝนไหม้มันเป็นตาย้านพี่น้อง ฟ้ามันร้อง
เอา วางแหน่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เพราะว่าผู้นั้นผู้นี้แหละครับ ผมก็บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามของผู้นั้นผู้นี้นะครับก็คือว่าผมก็เอิ้นเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับการกินข้าวกินน้ำหรือไปเที่ยวไปหยังมาสิก็ คือว่าบ้านผ่านไปผ่านมาก็บ่ได้ว่าบ้านไกลเลียนเชียงบ่ได้ว่าคนอื่นมันไกลหรอกครับผ่านมาแวะกินข้าวกินน้ำเหลือเกินสิไปไสมาไสก็จัง ไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ